In today's video, we're diving into the all-new Aston Metro, a car that represents a fresh chapter in Aston Martin's approach to urban luxury and performance. The Aston Metro is a compact luxury hatchback designed for the city, but don't let its size fool you, it carries the brand's signature elegant and engineering excellence. Under the hood, The 2026เม t r o ฟีเจอร์ A 2.0 l ิตรเทอร์โบชาร์จอินไลน์โฟร์ i อนจิ้ง A-My Hybrid System, d i s s e u Pro-Diul แ an Impressive 250 h o r s e p o w อ r and off-top, Sending power to the Front Wheel h r o u an 8 s p e 8สปี t o m a t i c transmission It may be the smallest a s n in the lineup, but it's no s l a c อิดสปรินต์ฟลอม0-260ไมล์ต่อทุ่มงใน just 6.2เซกัน making อิดโบดควิคแอนด์เรส ponsive ออร์เดลี่ไรฟลิงเดอร์ดีไซน์แลงเควียต์ออฟเดอะเมโทรดอร์เฮฟวินลี่ฟรอมแอสตันมาตินสแกรนทัวร์ with able เฟิร์นกริลสเล็กแมทริกเล็ดเฮดไลท์แอนด์แอนแอตเลติกสแตนอิดโปรพอชันอาร์ไทแอนด์มัสกูล่าทิปวิ่งอิดเอสตรองครีเซนเดสไปอิดคอมแพคดิเมนชัน คาแรคเตอร์ลายแอนซับเทิร์นโครเมี่ยมเอ็กเซนต์ครีเอทเอลุคทัสโบดพรีเมียมแอนด์โมเดิร์นเดือดสิบแปดนิ้วดิมอนคัตอันลอยวิวแอดเอสปอร์ตี้แฟลร์วายเดอร์คูเป้ไลท์รูฟไลน์อินแอดเดอร์ทัสดินามิกเนเจอร์อินไซด์เดือดเมโทรบริงเอเซอร์ไพรซิงเลเวลออฟลักชั่อรี่ฟอร์อิทเซกเมนต์เดือดเคฟิ้งอีสต์รับเฟ็ดอินซอฟทัสแมตติเออร์แฮนด์สติทเชเลเตอร์แฮนด์โพลิเทอรูมิเนียมทรีม a สิบจุดสองห้าอินดิทิชัลอินสต루เมนต์คลัสเตอร์สิบ b ไฮเดอร์แฟลชบัตเทิลสตีริงวีล y a สิบสองจุดสามอินเซนทรัลทัชสกรีนซัพพอร์ตไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยด์ออโต้ไวส์คอมแมนด์โอเวอร์เดอะแอร์อัปเดตแอนด์ a สิบสองสปีกเกอร์แบงแอนด์โอลูฟเซนอะดิโอซิสเต็ม are all สแตนดาร์ดแม็กกิ้งเดอะเมโทรเทคซาวีเอสเวลส์สไตฟออนเดอะโรดเดอะเมโทรอิมเพรสชั่นสวิตซ์อิบบาลานทัชสิสแอนด์อะดัพตีฟฟูซเดนชั่นซิสเต็ม อิทพัฟเฟอร์มัลติเพิร์ลไบรท์โมเดสฟอร์มคอมฟอร์ตทูสปอร์ตบวกเด็ตวีคโตรเทนเรสปอนส์สตีริงเวฟแอนด์สปอนเซชันเฟิร์มเนสทูสูตรยูมูดแตงทูอิทไลท์ไวคอนสตรัคชั่นแอนด์คอมแพคไซส์เดอร์คาร์อีซีซีทูเมเนเวอร์อินไทรซิตี้สตรีทบัดสตีลฟิลแคลนเท็ดแอนด์คอนฟิดเอนต์ออนเดอะไฮเวย์วันออฟเดอะมอสต์ยูนิคแอสเพ็กต์ออฟเดอะสองพันยี่สิบหกเมโทรอีสอิทเอมฟาสิสออนซัสเทนเนบิลิตี้ ในอินเทอร์ ier ยูเซสรีไซเคิลแมทเทอเรียลในเดอร์ฟลอมัตส์แอนด์ดอร์พาร์เนลไวเดอร์ไมฮิบริดเซตอัพอิมพลูเอสฟูลอีโคโนมีแอนด์โลว์เอมิชชั่นเอสตันมาตินแฮทก็โซหินเท็ดแอดเอฟูลลี่อิเล็กทริกเวอร์ชั่นออนเดอร์ฮอริซอนแม็กกิ่งเดอร์เมโทรเอสเตปปิ้งสโตนทาวอัดเอกรีเนอร์ไลอัพเซฟตี้แฮทแอนด์บีนโอเวอร์ลุคปีเตอร์ เดอะเมโทรทำวิ system, control, ่งเอฟฟูสวีทออฟแอทวันไรเวอร์แอสิสแตนต์ซิสเต็มอินคลูดดิ่งอะดัพตีฟครูสคอนโทรลเลนกี้แอทซิสไลส์สปอร์ตมอนิทอเริงแอนด์ออโตเมเทสอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งเอสามร้อยหกสิบดีกรีคาเมร่าซิสเต็มแอนด์พาร์คแอทซิสเมทเอบริสทูแฮนเดิลอินเออร์บันเอนไวออนเมนต์อินชอตเดอะสองพันยี่สิบหกแอสตันเมโทรเอสเอคอมเพลนิงเบลนเดอร์ออฟเออร์บันพร็อพติเคิลิตี้ไฮเอ็นคราฟส์แมนชิップ แอนสเปริเต็ดเพอร์ฟอร์แมนซ์อิทส์เพอร์เฟกต์สำหรับซิตี้เดับลิวเวอร์ฮูเครฟเอเล็กทรี่เอ็กซ์เทอรี่น์วิดเอาท์สักริฟิซิ่งดีวาวิลิตี้หรือเอฟฟิเชนซีเวเตอร์ยูเว็บมิงทรูทรัพย์ิกหรือครูซซิ่งดาวเอซินิกรูทเดอะเมโทรดีลิเวอร์เดอะอันนิสเตอร์เคเบิลแอสตันมาร์ตินฟิวอินเอแพคเกจดีไซน์สำหรับเดอะโมเดิร์นเวิลด์